ดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ดูคลิปไปก่อนนะ แม่ยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์เด้อ แม่ไปเบิงพระเอกเบียร์ พระเอกเบียร์คือใคร พระเอกเบียร์คือใครที่มากลับมาอยู่เพชรลำเพลิน แม่มองว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะ เพราะว่าดูหน่วยก้านแววตาแล้ว โอ้ย พระเอกเบียร์เพิ่นหล่อเด้ หล่อตาโตขนตางอน ผู้ชายคนนี้เพอร์เฟกต์ เอาไว้ เห็นกางเกงในแม่บ่ปะ มีใครเห็นกางเกงในกูไหมปะ โอ้ยเนาะ พระเอกเบียร์หล่อ แต่แม่นั่นเมื่อคืนไปฟังเสียงเพิ่นอยู่หน่อยหนึ่ง เพิ่นร้องเพลงสร้อยทองเส้นนี้ ที่พี่นั้นซื้อให้อะไรนี่แหละ ในวันที่เขาพาควัน เพราะเพลงนี้คนที่ร้องได้แบบ เพราะที่สุดสำหรับแม่หญิงนะ ลูกตีชัยณรงค์ สร้อยแหวนอะไรนี่แหละ แต่ว่าพระเอกเบียร์แม่ไม่รู้จัก แม่เพิ่งไปเห็นช่องเอ็ดดี้ผีบ่อยากไอ้หยังเนี่ยแหละ หรือผีเจาะปากเพิ่นน่ะ ว่าพระเอกเบียร์จะกลับมาอยู่วงพลพแล้ว แม่บอกได้เลยว่า เขามาเพื่อหนุนนะ รอบเนี้ย เขามาเพื่อหนุนและเขาจะนำพาพลพให้มีกระแสขึ้นมาอีก เพราะโดยหน้าตาหรือโหงวเฮ้งแล้ว เพิ่นสว่างไสวเด้อพระเอกเบียร์นะ แล้วก็ฝากลูกๆ FC ในช่องแม่นี่ล่ะ ผู้ใดอยากสิให้มาลัยพระเอกเบียร์ก็ซอยกันเด้อลูกเด้อ ส่วนแม่ยังบ่ให้ดอก รอถืกหวยก่อนจ้า เมาแต่ไปซอยเพิ่นสิบ่มีเงินกินข้าว <laughs> เอาเจ้าของให้รอดก่อน แต่ที่แม่มาพูดนี่เพราะว่า ได้ยินแต่เขาพูดว่า พระเอกเบียร์ พระเอกเบียร์ พระเอกเบียร์คือใคร ไปเบิ่งแล้ว เพิ่นหล่อ ความหล่อนี่มาแล้วแหละ และเขาก็เป็นคนที่ เป็น เขาเอิ้นว่าพระเอกมาดเข้ม เพิ่นบ่ค่อยเว้านะ ดูจากบุคลิกการสัมภาษณ์ ก็น่ารัก มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ฝากลูกๆ เอฟซีไปให้กำลังใจพระเอกเบียร์นำแน่ แม่ไปเบิ่งเพิ่นแล้วล่ะ ความหล่อนี่ได้มาตรฐานเลย สมกับคำว่าพระเอกหมอลำนะคะ หน้าตาเพิ่นคมเข้ม ขอให้มีแม่ฮักหลายๆ เด้อ พระเอกเบียร์เอ้ย นำพา พลพ ให้มีกระแสนะ ให้เจ้าภาพมาจ้างหลายๆ ฤดูกาลต่อไปหรือฤดูกาลนี้ล่ะ ช่วงนี้ล่ะ เป็นช่วงกอบโกย ให้เจ้าภาพมาจ้าง ให้มีงานเข้ามานะคะ เพราะว่า เอาเป็นว่าเพิ่นหล่อแล้วกันล่ะ โอ้ย ว่าไปหาไป ซังเจ้าของเด้อบัดนี้ เพิ่นหล่อ เมื่อคืนไปเบิ่งอยู่ เพิ่นร้องคู่ เพิ่น คืนวาน ไม่ใช่เมื่อคืน เพราะเมื่อคืน พลพ ไม่มีงาน เมื่อคืน อยู่ในช่วงเดินทางใช่ไหมคะ พลพ มีงาน เมื่อคืนวันศุกร์ พลพ มีงานคืนวันพฤหัส แม่ไปเจาะเบิ่งเพิ่นอยู่ แม่รู้สึกโอเค แล้วก็โหงวเฮ้งเพิ่นก็ดี หน่วยก้านดี หน่วยก้านดี แล้วก็เป็นกำลังใจให้ เอาเป็นว่าแม่หญิงถืกหวยงวดนี้ก่อนเด้อ ต้องรอถืกหวยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ว่าสิไปซอยไผนี่ก็ต้องรอเงินจากสวรรค์นะคะ ถ้าบ่จั่งซั้นก็ เฮารายได้เฮาก็บ่ได้หลายเนาะ เฮาก็มีพออยู่พอกินนะคะ พอได้เลี้ยงครอบครัว ถ้าบ่มีโชคมีลาภก็ซอยไผบ่ได้ดอก มันต้องมีโชคมีลาภเข้ามาก่อน จั่งสิไปซอยพระเอกเบียร์ คืออยู่ คืออยู่ หล่อละล่ะ หล่อแล้ว แม่โอเคแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้แม่พูดไว้ว่าจะมีดาวดวงใหม่เกิดขึ้นที่ พลพ แต่นั้นแม่ไม่รู้จักพระเอกเบียร์นะคะ แม่เพิ่งฮู้จักเพิ่นมื้อนี้ค่ะ ขอให้การทำนายล่วงหน้าของแม่ขอให้เป็นจริงเด้อ ให้พระเอกเบียร์นี่แหละนำพา พลพ ขึ้นมาผงาดแถวหน้า และมีงานเข้ามาหลายๆ มีเอฟซีหุ้มหอมสนับสนุนเพิ่นเด้อ เป็นกำลังใจให้ พลพ นะคะ แม่จะใช้ขึ้นหัวข้อนี้ว่าพระเอกเบียร์คือใคร โอเคเด้อ ขอบคุณจ้ะ บ๊ายบาย มันมีเรื่องลี้ลับอะไรนี่แหละ ไปส่องเบิ่งช่องลูกแม่ เดี๋ยวค่อยมาคุยต่อ โอ้ย เบื่อจะหา